สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Boom Toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นรีวิวนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามีอะไรมานำเสนออีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูรุ่นไหน ไปดูกันครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น Double Cab 4 ประตูในรุ่นเกรด Mid นะครับ เกียร์ธรรมดา นี่มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์หลอดข้างในนะครับ จะเป็น LED มีไฟ daytime ให้เราด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกล่างก็จะเป็น LED เหมือนกัน นี่กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียม ตัดกับดำ piano black ก็จะดูสวยงามและดูดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นแม็กอัลลอย ขนาด 18 นิ้ว ขนาดของยางนะครับ จะอยู่ที่ 265/60 R18 อันนี้ก็จะเป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะครับ ยังไม่ได้มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะฮะ นี่สวยงามมาก จริงๆ เดิมๆก็หล่อแล้วนะครับ ตัวนี้ออปชั่นมาก็ค่อนข้างครบนะครับ มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียม ถ้าสีดำตัดกับโครเมียมจะดูสวยนะครับ มีเซ็นเซอร์มุม มีเซ็นเซอร์ถอยกันชนท้าย นี่ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันนะครับ นี่ภายในรถ นี่ ข้างแผงข้างประตูนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยสีเงิน นะครับเมทัลลิก มือจับก็จะเป็นโครเมียม ครอบ ปุ่มเปิดกระจกนะครับ ก็จะเป็นสีดำ piano black ตัวนี้ก็จะเป็นปรับกระจกไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับก็จะเป็นออโต้ ตัวนี้ก็จะได้เบาะหนังมาแล้วเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ทางด้านคนขับนะ ดูภายในรถกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ภายในรถ ตัวนี้ก็จะมี cool box ให้เราด้วย นะครับ หน้าจอเนี่ยก็จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับ เป็น 6 speed มี 6 เกียร์ มีโหมดให้เราเล่นด้วยนะครับ จะมี Eco Mode โหมดประหยัด โหมด Power นะครับตัวนี้ก็จะแรงมากขึ้น นี่ก็จะเป็นช่องเก็บสัมภาระ เก็บของกระจุกกระจิก ขึ้นมา ก็จะมีที่เก็บแว่นตาให้เราด้วย นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้ นี่ คันนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 885,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอคือส่วนตัวผมชอบรุ่นนี้เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า เดิมทีเนี่ยกระบะนะครับ ก็ช่วงล่างก็จะเป็นกระบะเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ตัวมิดขึ้นไปนะครับโตโยต้าได้ใส่ระบบความปลอดภัยมาเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ระบบป้องกัน ล้อหมุนฟรีบนถนนเปียกลื่น ระบบควบคุมการทรงตัวในขณะเข้าโค้งนะครับ ABS EBD BA เรียกได้ว่า เป็นรถกระบะ แต่ช่วงล่างความปลอดภัยนะครับ เหมือนรถเก๋งเลย ถ้าใครสนใจนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 885,000 บาทครับ แต่ว่าใช้เงินของรถจริงๆเนี่ยคันนี้จะใช้เงินอยู่ที่ 56,200 บาทครับ ผ่อนเดือนละ 11,143 บาท แคมเปญนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะครับ นี่บอกได้เลยว่าออกได้เกือบทุกอาชีพใครก็ออกได้ครับ ใช้เงินออกรถ 56,200 ผ่อนนะครับ เดือนละ 11,143 บาทนี่84 งวดไม่ต้องใช้คนค้ำครับ หล่อๆ สวยๆ นี่ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ